ถ้าเราบ่ใช้รถไถน้อยเกลี่ยขี้ดินลงไปเนี่ย อันนั้นจะหนักเลยนะครับ คือแบบมันสูงมันต่ำเกินไป เวลาเราสูบน้ำใส่เนี่ย มันสิเห็นได้ชัดว่า มันสูงมันต่ำเกินไปนะครับเลยเฮ็ดให้เราเปลืองน้ำนะครับหม้องต่ำก็สิได้น้ำหลายแล้วก็เป็นหญ้าบ่งามนะครับ เป็นหญ้าบ่งาม เพราะว่าสมมุติว่าหญ้ายาวจักข้อมือหนึ่งจั่งซี้ครับ แล้วเราสูบน้ำใส่เลยปึ๊บเนี่ย โซนข้างบนจั่งซี้นะครับสิงามนะครับ โซนข้างบนจั่งซี้สิงาม เพราะว่าน้ำมันเจียๆเนาะ แต่ว่าโซนข้างล่างหม้องคุมๆหม้องที่มีน้ำอยู่ครับ มันสิท่วม บิดยอดหญ้าเนี่ย มันสิเฮ็ดให้หญ้าส่วนนั้นเนี่ยเน่านะครับ ก็ต้อง เห็นจั่งเห็นตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมใช้รถไถเหยียบ เหยียบ เหยียบไปปึ๊บจั่งซี้เนาะ แล้วก็อันนี้ล้อซ้าย ล้อซ้าย ล้อขวานี่ครับ แล้วก็ล้อซ้ายล้อขวาก็ไปอีกร่องหนึ่งจั่งซี้นะครับ มันสิเฮ็ดให้มันพอดีนะครับ สวัสดีครับ วิถีคนวิถีวัวมาแล้วครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับ ผมมาปลูกหญ้าไนล์นะครับ ผม โดยที่ผมก็สิขยายพันธุ์นะครับ โดยวิธีการ เฮ็ดเป็นขี้ตมนะครับเฮ็ดเป็นนาตมนะครับจั่งซี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับผมก็สูบน้ำใส่ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ให้เพิ่นมา เอาโรตารี่มาปั่นให้นะครับ แล้วก็มา กั้นเป็นห้องๆไว้จั่งซี้แล้วนะครับนี่ก็หลังจากที่กั้นแล้วแล้วก็เอาโรตารี่ปั่นนะครับก็จะเป็นลักษณะจั่งซี้นะครับพี่น้อง หลังจากที่เอาน้ำใส่ก็สิเห็นว่า มันบ่ค่อย เรียบเสมอนะครับก็ยังสิเห็นมีหม่อง ที่ ลุ่มต่ำนะครับ เป็นลุ่มต่ำแล้วก็เป็นที่ดอนอยู่นะครับกับผมก็สิแก้ปัญหาโดยการที่ผมจะเอารถไถน้อยนะครับ พ่วงคาดนะครับ แล้วก็จะเกตนะครับ ให้มันเรียบกว่านี้ก่อนนะครับ โดยการที่ว่าสิใช้รถไถนี่ ดึงขี้ดินนะครับโซนที่มันสูงนะครับ ลงมาหาโซนที่มันคุมโซนที่มันต่ำฝั่งจั่งซี้นะครับเราก็สิเอารถไถน้อยลากขี้ดินมาใส่นะครับ ลากขี้ดินลำลงมาลงมาลงมานะครับ เพื่อให้มันเรียบดีกว่านี้นะครับ หลังจากที่เราเอาน้ำใส่ก็ สิเห็นว่า โซนที่มันสูงก็มีนะครับ นี่พี่น้องครับ ตรงนี้ดินก็ ตรงนี้สิคุมนะครับทางนี้สิคุม นี่ครับ ก็ ตอนนี้ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่สูบน้ำใส่แล้วนะครับ แล้วก็อีกไฮ่นึงไฮ่นั่นนะครับก็ มันบ่เรียบคักเลยนะครับ ผมสูบน้ำใส่แล้ว มันยังบ่เรียบก็อาจสิต้องได้คันอีกนะครับคันอีกห้องนึงนะครับห้องนึงวางกกไม้นะครับ ต้นแก่ตัวนั้นนะครับคันมาอีกห้องนึงนะครับ ฝั่งพุ่นก็ฝั่งเส้นเหนือก็ต้องเกียดมาเฮ็ดเป็นคันแท่มาอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ถึงนะครับพี่น้อง สังเกตเลยว่าน้ำสิบ่ถึงนะครับให้นั่นนะครับ มันก็เลยจำเป็นที่สิต้อง ขันอีกนะครับ รอบนี้ก็จะปลูกสองไฮ่นี้ก่อนนะครับสองล็อกก่อนล็อกนี้นะครับเขาก็จะปลูกนะครับ แล้วก็ ล็อกนั่นอีกเครื่องนึงนะครับ ผมก็สิหว่านไปเครื่องนึงนะครับ แล้วก็ล็อกข้างบนเดี๋ยวค่อยมาขันแล้วก็เอามาปลูกอีกรอบหน้าอีกรอบนึงนะครับ รอบนี้จะปลูกซ้ำนี้ก่อนเพราะว่าน้ำเขาได้ซ้ำนี้นะครับ คันสูบหลายก็นี่ ได้อยู่ได้ครับพี่น้องทางข้างบนน่ะ สีเป็นขี้ตมพอดีนะครับ แต่ว่าทางโซนข้างล่างโซนนี้นะครับน้ำสีสูงนะครับ แบบเพียงหัวเข่าเลยนะครับ เฉพาะน้ำนี้ซึ่งมันสิเฮ็ดให้เราบริหารจัดการยากนะครับ อนาคตคือ พอเรา ได้หญ้าแล้วนะครับ โซนพุ่นน้ำบ่ทันได้พอนะครับโซนนี้น้ำท่วมยอดหญ้าแล้วนะครับ มันสิเลยสิเฮ็ดให้หญ้าฝั่งนี้เจริญเติบโตช้านะครับ อันนี้คือเราต้องแก้ปัญหาก่อนนะครับเฮ็ดให้มันเรียบเฮ็ดให้มันเสมอนะครับ เวลาเอาน้ำใส่เอาน้ำ เอาปุ๋ยใส่เนี่ย มันยังค่อยสิงามทั่วกันทั่วแปลงนะครับ มันก็สิจัดการง่ายนะครับนี่ ทีนี้ให้นี่นะครับให้นี่ก็เดี๋ยวจะเอารถไถหน่อยนะครับ สูบน้ำเสร็จแล้วนะพี่น้องครับรถไถหน่อยผมประกอบล้อเสร็จแล้วแล้วก็เอาขาดใส่นะครับ แล้วก็ จะเอามากวดให้มันเรียบนะครับ กวดให้มันเรียบกวดที่สูงเนี่ย ลงไปหาที่ต่ำนะครับ ให้ได้ก่อนนะครับ ให้แล้วก่อนนะครับ แล้วก็จังค่อยสิ เฮ็ดอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าสิเฮ็ดจังไดต่อนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาขาดมาขาดก่อนนะครับ ขาดขี้ดินส่วนที่มันสูงสิแล้วพี่น้อง ขาดลงไปนะครับ ขาดลงไปนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขาดแล้วผมจะมาถ่ายอีกเทื่อนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปขาดก่อนนะครับ พอดีผมบ่ได้เอา ขาตั้งกล้องมานะครับ เอามาแต่มือถือนะครับ มันเลยสิ ตั้งให้ถ่ายไว้บ่ได้นะครับผม โอเคครับผม
ครับผมหลังจากที่เรานะครับใช้รถไถเดินตามนะครับ ในการคาดเพื่อสิปรับหน้าดินตรงใดที่ มัน บ่สมดุลนะครับ หรือว่ามันมีที่ที่มันสูงนะครับ โดยที่ ประมาณโซนนี้นะครับ มันสูงนะครับ ผมก็กวาดลงไปทางต่ำนะครับ โซนต่ำคือจะอยู่โซนนี้ แล้วก็โซนข้างบนนะครับ โซนข้างบนเพิ่นก็กวาดลงมาคือกันนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไฮ่นี่ก็ ปรับลงมาได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับเฮ็ดให้พื้นที่ตรงเนี้ยมันเรียบลงกว่าเก่านะครับ มันต่ำลงกว่าเก่า แล้วก็เพื่อเอาดินลงมาใส่โซนต่ำนะครับ โซนที่น้ำขังคือโซนตรงนี้นะครับ ที่น้ำขังมันก็เฮ็ดให้มัน น้ำมันก็ตื้นขึ้นนะครับ เวลาเราสูบน้ำใส่นะครับ เวลาเราสิตัดหญ้าหรือว่าเวลาเราสิบำรุงหญ้านะครับ เราสิสูบน้ำด้วยการที่ว่าน้ำมันสิใช้ปริมาณที่น้อยลงนะครับ เวลาการสูบน้ำก็สิน้อยลงนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เราคาดแล้วนะครับ ผมก็หอบหญ้ามาวางไว้นะครับ จักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมก็สิได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง คาดนะครับ ที่เราใส่ติดรถไถเดินตามว่ามันเป็นลักษณะแบบใดนะครับ คาดก็เป็นคาดเหล็กธรรมดาเนี่ยครับ สมัยแต่กี้เนาะที่เราเอาไว้คาดนานี่แหละครับผมเราก็เอามาใส่รถไถเดินตามตรงนี้เลยเพื่อสิ ใส่ปรับหน้าดินนะครับ เพื่อเฮ็ดให้ดินมันแตกมันร่วนซุยนะครับ แล้วก็แปลงนี้นะครับก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่เราก็ต้องปรับหน้าดินคือกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราใส่ ปรับเรียบร้อยนะครับ หลังจาก อันนี้คือจะเป็นการที่ถ่ายหลังจากที่เราปรับหน้าดินให้นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าโซนข้างบนนะครับโซนข้างบนโซนข้างบนพุ่นนะครับ ผมจะบ่ทันได้ปรับนะครับผมจะต้องกั้น คันแทอีกก่อนนะครับโซนตรงนั้นก็สูงนะครับก็เฮ็ดคือกันนะครับเราใส่คาดเนี่ยกวาดลงมาในพื้นที่ต่ำโซนนี้นะครับโซนเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มันต่ำนะครับ ก็ต้องลากดินลงมาเพื่อสิเฮ็ดให้ พื้นที่ต่ำตรงเนี้ยมันสูงขึ้นนะครับ เวลาสูบน้ำใส่ก็จั่งที่เคยเว้าไปว่าหั้นนะครับ ว่า มันสิเฮ็ดให้เราประหยัดน้ำประหยัดเวลาในการสูบน้ำมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่เราสิลากดินลงมาเนี่ย ดินน้ำตรงเนี้ยนะครับ มันจะท่วมตรงหม้องเราเลยนะครับท่วมตรงหม้องเราเลยแหละ แต่ว่าพอเราลากดินลงมานี่ก็ ระดับน้ำก็จะอยู่ต่ำกว่าตุ่มหม้องนะครับ ก็คือดินมันสิสูงขึ้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเมื่อยแล้วพ่อพี่น้องครับ <laughs> ย่างบนขี้ตมหลายนะครับ มันก็เลยสิได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโซนนี้นะครับกับที่เห็นจั่งซี้คือเป็นเกิดจากที่ดินมันออกจากด้านข้างเวลาเราคาดดึงไปเนาะมันจะมีดินออกจากด้านข้างนะครับเราก็เอาผมก็สิใช้ตีนเรานี่แหละครับผมลูบๆๆๆลงจักหน่อยนะครับ เพื่อบ่ให้มันสูงนะครับบ่ให้มันเป็นคันเป็นคันจั่งซี้นะครับ เฮ็ดให้มันเรียบลงที่สุดนะครับ ผมก็ย่างมันสิบ่ได้เป็นพื้นที่หลายนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ตีนลูบๆๆๆออกจักหน่อยหนึ่งนะครับผม เฮ็ดให้มันเรียบนะครับ เวลาเราตัดเวลาเราหยังมันก็สิบ่สะดุดเครื่องตัดหญ้าเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะค่อยๆเฮ็ดประมาณนี้ค่อยๆลูบไปนะครับ มันก็สิบ่หลายนะครับบ่หลายบ่หลายนะครับค่อยๆลูบไปนะครับพอได้เซาเมื่อยนะครับเพราะว่าเราใช้รถไถย่างนำอีกเที่ยหนึ่งนี่โอ้เมื่อยครับ บ่ค่อยได้ เฮ็ดแบบงานจั่งซี้โดนนะครับเรามาเฮ็ดกลับมาเฮ็ดโดนโดนกลับมาเฮ็ดเที่ยหนึ่งจะรู้สึกว่าเมื่อยเอาเรื่องนะครับผม อันนี้ก็ จะเป็นโซนตรงนี้นะครับ เป็นดินที่แข็ง แข็งเป็นหยังคือแข็ง เพราะว่ารถไถเขาบ่ได้ปั่นแหน่บ่ได้กดลงลึกนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าโซนนี้มันมีหญ้าแพงโกล่า เขาก็เลยบ่ไถให้นะครับผม ก็เลยเป็นพื้นที่ที่สูงมันกดบ่ลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราคาดแล้วนะครับ โซนที่แรกโซนดินฝั่งเนี้ยมันจะสูงคักนะครับ ผมก็ ลากกดลงไปฝั่งที่มันต่ำเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ก็ ถือว่า ดีกว่าบ่เฮ็ดนะครับ ดีกว่าบ่ปรับอยู่นะครับ แต่มันอาจจะบ่ทันได้สวยงามปานใดนะครับ เบิดแรงก่อนนะครับ เบิดแรงก่อนนะครับ ก็จะค่อยๆลูบๆเอาตีนลูบออกจักนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันบ่น่าเกลียดนะครับ เพื่อให้มันบ่น่าเกลียดนะ อันนี้ผมก็สิใช้ตีนลูบๆๆๆออกนะครับผม ก็สิเห็นว่ามันก็สิเฮ็ดให้ พื้นที่มันเรียบลงกว่าเก่านิดนึงนะครับผมนิดนึงก็ยังไคกว่าบ่เฮ็ดนะครับ ก็ยังไคกว่าที่เราบ่เฮ็ดนะครับ เพราะจั่งซี้มันก็ น้ำก็สิทั่วถึงนะครับ โอเคครับ ทีนี้หลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำการหว่านท่อนพันธุ์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าเราหว่านท่อนพันธุ์หนาบางจั่งใดนะครับผม ทีนี้ท่อนพันธุ์ตรงนี้นะครับผมเราก็จะเห็นได้ประมาณนี้นะครับว่า มันก็มีทั้งหม้องถี่หม้องห่างแหน่นะครับ จากที่เบิ่งนี่ครับผมหว่านประมาณนี้นะครับ ผมหว่านประมาณนี้ก็ ส่วนที่มันว่างๆบางหม้องคือมันมีส่วนที่มันจมลงไปในน้ำแล้วนะครับ แล้วก็บางหม้องมันก็บางท่อนมันก็สิสูงขึ้น สูงกว่าน้ำนิดนึงนะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบาย การที่เรารถไถเหยียบนะครับ นี่สังเกตว่า จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็คือเราใส่ล้อเนี่ยครับ รอบแรกเราใส่ล้อยางไปปกติเนาะ รอบสองเราสิใส่ล้อซ้ายเนี่ยมาเหยียบตรงกลางนะครับ มาเหยียบตรงกลางของร่อง ของรอบแรกนะครับ ล้อขวาก็จะ ไปถัดไปอีกนะครับผม มันจะเฮ็ดให้หัวรถในเราเนี่ยสิอยู่ล้อขวารอยเก่าพอดีนะครับผม สิเหยียบไปประมาณนี้ประมาณนี้เป็นหน้าเป็นหน้าไปนะครับ มันสิเฮ็ดให้มันงามเป็นรอยงามนะครับผม และก็ เป็นอิหยังที่มันสิพอดีเลยนะครับ เป็นอิหยังที่สิพอดีเลย ครับผมก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับอธิบายคร่าวๆเดี๋ยวผมสิไปยำก่อนขอไปยำก่อนเดี๋ยวก็สิมาถ่ายรอยให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับผม อันนี้ก็หญ้าก็สิหว่านประมาณนี้นะครับผมบ่ได้หว่านหนานะครับแล้วก็บ่ได้หว่านบางนะครับผม เอาพอให้มันทั่วๆนะครับให้มันทั่วๆอันนี้นะครับผมก็คือหลังจากที่เราใส่รถไถยำแล้วนะครับก็จะเป็นรอยประมาณนี้นะครับเบิ่งไกลๆเนาะ ก็สิเป็นรอยว่าเบิ่งเห็นว่า ก็สิมีทั้งโซนที่ตรงที่มันบ่ถูกเหยียบตรงที่มันถูกเหยียบลงดินแหน่ก็บ่เป็นหยังนะครับโซนที่มันบ่จมลงดินนะครับมันก็ติดคือเก่าเพราะว่าในต้นหนึ่งเนี่ยมันมีส่วนที่มันจำลงไปในดินมันก็มีน้ำอยู่แล้วนะครับมันสิเฮ็ดให้มันเกิดไวขึ้นนะครับ หลังจากที่ น้ำลดลงแล้วนะครับ ผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับผมว่ารอยรถเป็นจั่งใด
นี่คือหลังจากที่เฮาใช้รถไถเหยียบไปแล้วนะครับ พอดี เหยียบไปมื้อวานยามมื้อแลงแล้วนะครับบัดนี้แล้วก็อีกมื้อหนึ่งยามมื้อเช้าผมถึงจะมาได้ถ่ายให้นะครับ ว่าหลังจากที่เราหว่านถอนพันธุ์แล้วก็เราใช้รถไถเหยียบแล้วเนี่ยมันสิลักษณะการเหยียบแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะครับก็จะเป็นประมาณที่เห็นนะครับพ่อพี่น้องครับ สังเกตเห็นว่าบางร่องนะครับจังร่องนี้นะพ่อพี่น้องก็คือรถไถเหยียบริมไปนะครับ เหยียบริมไปแล้วก็จะมีตรงกลางที่ หญ้าเราบ่ถูกเหยียบนะครับ แต่ว่ามันก็สิมีรอยที่ผมย่างนะตามรถไถนะพ่อพี่น้องเนาะผมก็เอาตีนเหยียบลงจักหน่อยนะครับ ผมสิบ่ได้เหยียบลงเบิดนะครับ มันสิมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่โผล่ขึ้นมานะครับ เราบ่แม่นว่า เราสิเหยียบให้ทุกส่วนของหญ้านี่จมลงดินนี่มันสิบ่ค่อยติดนะครับพ่อพี่น้องนี่ครับถ้าจั่งส่วนไหนที่มันเหยียบลงไปนะครับ มันก็สิมีส่วนที่มันโผล่ขึ้นมาแหน่นะครับพ่อพี่น้องที่สังเกตเห็นนะครับนี่ จั่งซี้เนาะ นี่ครับ มันสิมีบางส่วนที่มันโผล่ขึ้นมาจากดินนะครับ บางส่วนที่มันจมดินนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้มันสิเกิดไวนะครับ เพราะว่า ส่วนที่มันจมดินก็มีนะครับนี่อันนี้ก็สิลักษณะที่เป็นจั่งซี้นะครับขาวๆเนาะ ส่วนตรงกลางตรงนี้หนาๆนะครับ ก็คือมันสิเป็นรอยที่ผมย่างตามนะครับย่างนำเนาะแล้วก็ใช้วิธีการเหยียบหญ้าลงจักหน่อยนะครับ แต่ก็สิมีส่วนที่มันโผล่ขึ้นมาจากดินนะครับ แล้วก็ส่วนบางหม่องตรงกลางนะครับ ผมก็สิใช้เหยียบ จริงๆก็คือรถไถเหยียบร่องนี้ร่องหนึ่งเนาะแล้วก็มาเหยียบค่อมนะครับ รถไถตรงนี้ก็สิมีอีกล้อหนึ่งเหยียบนะครับ มันสิมีเป็นตัวอย่างเดี๋ยวผมพาย่างรอบๆเบิ่งนะครับ ว่าการที่ใช้รถไถเหยียบเนี่ยมันสิ ลักษณะมันสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งคร่าวๆรอบๆนะครับทีละแปลงเนาะ นะครับอันนี้ก็สิเป็นลักษณะเป็นจั่งซี้นะครับ ก็สิมีทั้งส่วนที่ ลงดินนะครับ ส่วนที่โผล่ดินก็ บ่เป็นหยังนะครับ มันก็ส่วนหลายมันก็ติดดินเบิดนะครับ นี่ ส่วนนี้ก็ติดดินนะครับ มีส่วนที่เทิงติดบ่ติดนะครับ คือหญ้ายาวต้นหนึ่งเนี่ย ขอแค่มีสักส่วนหนึ่งนะครับ ที่มันลงภาย ลงดินเนี่ย มันก็มีโอกาสติดแล้วนะครับบ่แม่นว่าทุกส่วนเนี่ยสิจมลงในดินเบิด อันนี้โอกาสที่สิเน่าเนี่ยสิค่อนข้างสิหลายนะครับ นี่ให้เบิ่งคร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่ ครับ จากที่เห็นตรงนี้นะครับ สิสังเกตเห็นว่าตรงที่มีรอยรถเหยียบเนี่ยมันก็สิมีหญ้าขึ้นนำข้างๆรอยล้อนะครับ หรือข้างหน้าจั่งซี้นะครับ มันก็มีโอกาสที่สิรอดนะครับ แต่ว่า จริงๆคือมันก็ขึ้นอยู่กับว่าดินที่เหยียบลงไปมันหล่มปานใดนะครับ ถ้าสิให้ดีก็คือบ่ต้องให้มันหล่มคักพี่น้องต้องเบิ่งขี้ตมเรานำนะครับ ต้องเบิ่งขี้ตมนำอีกเที่ยหนึ่งนะครับนี่ คันจั่งเห็นตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมใช้รถไถเหยียบไปปึ๊บจั่งซี้เนาะแล้วก็อันนี้ล้อซ้ายล้อซ้ายล้อขวาเนี่ยครับแล้วก็ล้อซ้ายล้อขวาก็ไปอีกร่องหนึ่งจั่งซี้นะครับ มันสิเฮ็ดให้มันพอดีนะครับ ปึ๊บ ลักษณะ สิเป็นจั่งซี้นะครับ พาย่างเบิ่งนะครับ อาจสิบ่ได้ ย่างลงไปเบิ่งนะครับ เพราะว่า มันหล่มแล้วนะครับพี่น้อง มันเป็นขี้ตมแล้ว นี่ เบิ่งไกลๆก็จะประมาณนี้นะครับ อีกประมาณ2อาทิตย์นะครับเราสิมาดูว่า มันสิมีเริ่มงอกไปนะครับ เริ่มงอกเริ่มเขียวไปแล้วก็ค่อยจะเติมน้ำใส่อีกเทื่อนึงนะครับใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์นะครับผม2อาทิตย์ก็ลองมาติดตามอีกเทื่อนึงเดี๋ยวผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่อันนี้คือเป็นแปลงนี้นะครับผม ก็ยังมีโซนสูงโซนต่ำอยู่นะครับ แต่ว่า ก็ไคแหน่กว่าเราบ่ใช้คาด เกลี่ยลงไปนะครับ ถ้าเราบ่ใช้รถไถน้อยเกลี่ยขี้ดินลงไปเนี่ย อันนั้นจะหนักเลยนะครับ คือแบบมันสูงมันต่ำเกินไป เวลาเราสูบน้ำใส่เนี่ย มันสิเห็นได้ชัดว่า มันสูงมันต่ำเกินไปนะครับเลยเฮ็ดให้เราเปลืองน้ำนะครับหม้องต่ำก็สิ ได้น้ำหลายแล้วก็เป็นหญ้าบ่งามนะครับ เป็นหญ้าบ่งาม เพราะว่าสมมุติว่าหญ้ายาวมาจากข้อมือหนึ่งจั่งซี้ครับ แล้วเราสูบน้ำใส่เลยปึ๊บเนี่ย โซนข้างบนจั่งซี้นะครับสิงามนะครับ โซนข้างบนจั่งซี้สิงาม เพราะว่าน้ำมันเจียๆเนาะ แต่ว่าโซนข้างล่างหม้องคุมๆหม้องที่มีน้ำอยู่ครับ มันสิท่วม บิดยอดหญ้าเนี่ยมันสิเฮ็ดให้หญ้าส่วนนั้นเนี่ยเน่านะครับ ก็ต้องเบิ่งนำนะครับ อันนี้คือข้อระวังอย่างหนึ่งถ้าพื้นที่เรามันบ่เรียบเนาะ มันหม้องสูงหม้องต่ำนะครับหม้องต่ำอาจสิมีปัญหา แต่หม้องสูงอาจจะบ่ค่อยมีปัญหานะครับผม มาเบิ่งแปลงนี้ครับที่นี่ แปลงนี้นะครับก็ผมเกลี่ยขี้ดินลงมานะครับ เกลี่ยขี้ดินลงมาแล้วก็ เห็นว่าเครื่องไร่ตรงนั้นผมก็บ่ทันได้เฮ็ดนะครับก็เดี๋ยวให้รถไถเขามาไถให้ก่อนนะครับ มากั้นให้ก่อนนะครับ นี่ อันนี้คือเป็นรอยที่เราย่ำนะครับ จริงๆรอยที่เราย่ำที่ถูกต้องก็จั่งซี้แหละครับพี่น้อง อันนี้ล้อขวาเนาะล้อขวาล้อแรกนะครับ แล้วก็ล้อซ้ายจะอยู่พี้นะครับ นี่ล้อซ้าย อันนี้ล้อขวารอบที่สองล้อซ้ายรอบที่สองที่ไปตกอยู่ไกลๆพี้ครับ ตกอยู่พี้จั่งซี้นะครับเฮ็ดไปจั่งซี้ครับ มันจะ หญ้าสิได้ลงขี้ดินเบิดแล้วก็มีเทิงโผล่ขึ้นมาขี้ดินนำนะครับ เบิ่งจั่งซี้สิเห็นว่ามันคือจั่งมันสิลงบ่จมดินหลายนะครับ แต่ว่าก็ ลงอยู่นะครับ แต่ว่าก็ลงอยู่นะครับเฮ็ดแบบนี้นี่จากที่ผมเคยปลูกมามันงามเร็วนะครับ ถามว่าแห้งมีแห้งมีตายบ่มีเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มีทั้งแห้งทั้งตายแหน่เป็นธรรมดา แต่ก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังนะครับ นี่ครับ ให้ส่วนปลายโผล่ขึ้นมาจากน้ำจั่งซี้ครับ นี่ส่วนนี้ก็อาจจะรอดไว้นะครับนี่ปลูกพร้อมกันนะครับ เบิ้งเทิงโน่นนะครับนี่ เทิงโน่นจังซี่นี่แห้งแล้วนะครับ แต่กะมันบ่แน่ครับ ส่วนที่มัน อยู่ในขี้ดินนะครับ มันจะเกิดไวมันจะงอกแทงงอกออกมาจากตัวที่มันอยู่ในขี้ดินนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนแบบนี้นะครับ บางอันอาจจะ เขียวต่อเลยนะครับพี่น้องอาจจะเขียวต่อเลยนะครับ หมายถึงว่าต้นก็อาจจะเขียวไปเลยนะครับ อันใหม่ก็ค่อยสิแตกออกมาจังซี่นะครับ มันก็ แล้วแต่นะครับใช้เวลานี่จากเขาปลูกนี่ประมาณจัก2 เดือนพุ่นนะครับพี่น้องเขาจะได้ตัดนะครับ แปลงนี้ ปลูกจาก2 เดือนพุ่นละครับนี่ นี่คือเป็นเบิ้งให้เขาเบิ้งคร่าวๆนะครับ แปลงเนี่ยจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือผมเหยียบแบบ เว้นบ่ได้เว้นช่องเหยียบไว้นะครับนี่เหยียบแบบ ต่อกันเลยนะครับ มันก็จะมีทั้งช่องว่างช่องว่างจริงๆเนี่ยมันจะห่างอยู่ว่าจะคืบหนึ่งนี่แหละ จะคืบหนึ่งนี่แหละครับพ่อพี่น้องนี่ครับ เห็นว่ามันจะมีช่องว่างที่มันโผล่มาจากขี้ดินแน่ นะครับ อันไหนที่ผมใส่ตีนเหยียบลงแล้วนะครับ ผมก็สิบ่ได้มาเหยียบซ้ำครับเพราะว่าดินมันหล่มนะครับต้องใช้ว่าตอนผมเฮ็ดอะดินโซนเนี่ยมันหล่มกว่าดินโซนข้างบนนะครับโซนข้างบนโซนนั่นนะครับ มันจะบ่หล่มนะครับ ผมก็เลยเหยียบห่างๆนะครับ ตรงนี้เนาะ มันก็สิเป็นลักษณะประมาณจังซี่นะครับ ที่เราเห็นเนาะ นี่ครับ หญ้าของเฮาเหลือบ่หลายนะครับ พอดีผมปลูกแล้วแล้วก็ ผมปลูกแล้ววันเสาร์เนาะผมปลูกแล้ววันเสาร์แล้วก็ อันนี้มื้อนี้เพิ่นอ้ายเพิ่นก็ มาเอาไปแล้วนะครับตัดให้มื้อเช้า รถหนึ่งนะครับ300โลมาเอาไปแล้วนะครับอ้ายจากทางปทุมรัฐนะครับ มาเอาไป เหลือไว้อยู่น้อยหนึ่งนะครับเหลือไว้น้อยหนึ่งก็ว่าเดี๋ยวสิเอาไว้ให้งัวเจ้าของกินเพราะว่า มันบ่ทันนะครับบ่ทัน นะครับมื้อนี้ก็เสาร์วันอาทิตย์เนาะ เสาร์วันอาทิตย์ ก็อาทิตย์ที่26นะครับก็ เนี่ยครับได้มาอัปเดตนะครับ ผมปลูกเข้าปลูกวันเสาร์ นะครับวันเสาร์ใส่เวลาปลูกเบิดมื้อนะครับพี่น้อง วันเสาร์เขาใส่เวลาปลูกเบิดมื้อเลยนะครับ2ไร่เนาะแล้วก็เสาร์วันอาทิตย์ถึงได้มาจบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ มื้อนี้อ้ายเพิ่นก็มาเอาไปเอาหญ้าไปให้มาเอาหญ้าไปแล้วนะครับ300โลนะครับ หญ้าในอ้ายจากปทุมราชเพิ่นเอาไปปลูกนะครับก็ เพิ่นจองไว้แล้วก็เลยว่าทีนี้มันเหลือบ่หลายนะพี่น้องครับ เหลือไว้นิดเดียวส่ำนี้นะครับพี่น้อง เหลืออีกบางจากเดจัก200โลแต่ว่าก็คือสิบ่ได้แบ่งนะครับ เพราะว่า หญ้าเฮายาวบ่ทันนะครับ นี่ ยาวบ่ทันเพราะว่าแพงโกลาเฮา มันยาวบ่ทันนะครับแพงโกลาเฮายาวบ่ทันหญ้าในนะครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องตัดหญ้าในให้กินเพราะว่าอยู่ฟาร์มนะครับอยู่ฟาร์มแพงโกลาเฮายาวบ่ทันนะครับ แพงโกลาสูบน้ำใส่ก็ มันหนาแล้งน้ำบ่ค่อยทันนะครับพี่น้อง ก็เลยต้องขอโทษขออภัยผู้ใดที่จองท่อนพันธุ์ไว้ก็ต้องขอโทษนำเด้อครับ เด้อ ช่วงนี้ให้บ่ได้เพราะว่า หญ้าเจ้าของก็บ่พอกินนะครับ ก็จะต้องขอเก็บไว้ให้งัวเจ้าของกินก่อนนะครับ ให้แพงโกลาเฮายาวขึ้นก่อนนะครับแพงโกลาให้ยาวขึ้นพอที่ให้ได้ตัดให้งัวก่อนคันมันเหลือจังใดก็เดี๋ยวสิอัปเดตทีนึงนะครับเพราะว่านี่ครับมันเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ มันเหลืออยู่ซ้ำนี่นึงตัดได้แค่2หน้านี่ครับพี่น้องครับตัดได้ 2-3 หน้าหนึ่งมันบ่เหลือบ่หลายนะครับเพราะผมปลูกใส่ปลูกไปแค่2แถวนะครับ2แถวแล้วก็อ้ายเพิ่นมาเอาอีก2แถวนะครับ เห็นเฮงซี่นี่ ใส่ปลูกได้หลายนะครับตัดไปนี่ ผมปลูกผมว่าเกือบไร่อยู่ในอยู่นี่ผมปลูกมื้อนี้นะครับแต่ว่ากับมันอาจจะบ่พอหรอกครับเพราะว่าโซนข้างบนมันบ่ได้ปลูกเบิดเนาะ ไร่หนึ่งผมใส่ไปมันครึ่งนึงนะครับผมตัดมาฮอดประมาณนี้นะครับ ที่ผมใส่ปลูกเนาะ แล้วก็เหลืออีกประมาณอยู่นี่ประมาณ400โลนะครับเพิ่นมาเอาไปอีก200นะครับ200กว่านะครับ250โลนะครับเพราะว่าผมตัดให้ได้ส่ำนั้นแล้วมันฮ้อนก่อนนะครับ เพิ่นว่าสิเอาจัก300มันก็เอาไปบ่ได้เนาะ เพราะว่ารถมันก็เป็นรถเพิ่นเอากับรถกระบะมาเป็นกระบะแบบธรรมดานะครับกระบะแคปธรรมดามามันใส่ได้บ่หลายนะครับก็คือใส่เต็มรถก็ได้200กว่าเนี่ยครับ250โลนะครับเอาไปบัดนี้ก็เลยต้อง อันนี้สิเหลือไว้ให้เจ้าของงัวเจ้าของกินก่อนนะพ่อพี่น้องครับเพราะว่า เสียดายนะครับมันเป็นท่อนพันธุ์ได้แล้วแต่ว่าด้วยที่ว่า หญ้าเฮาบ่พอกินนะครับก็เลยต้องจำเป็นต้อง ให้กินก่อนนะครับคันผ่านอาทิตย์นี้ไปเหลือจัก100-200โลจังใดสมมุติเนาะผมตัดให้บ่เบิดนะครับ แล้วมันเหลืออยู่เดี๋ยวก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ให้มาเอานะครับ พอได้ปันกันไปปลูกไปเฮ็ดแนวนะครับผมก็ บ่ได้แพงอีหยังดอกครับแต่ว่า มันบ่ทันกินนะครับหญ้าเฮาก็บ่หลายเนาะแพงโกลามันยาวบ่ทันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเบิ่งการปลูก แพงโกลาหญ้าในของเฮานะครับมันก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีก2อาทิตย์เดี๋ยวมาติดตามอีกทีนึงว่าการที่เฮาปลูกแบบเนี้ย ผลผลิตมันเป็นจั่งใดนะครับมันสูงมันยาวส่ำใดเนาะโอเคแล้วคลิปนี้พา พี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้นะครับผมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ